ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างใบเล็กนะ เขาก็จะเป็น เอาด้านบนนะคะ เขาจะเป็น สีชมพูแต่แบบ ไม่ได้ชมพูหวานนะคล้ายๆชมพูกะปินะคะ นี่นะคะ ตัวตรงนี้เขาก็จะเป็นลายซีนะคะคาราเมลสินค้าตัวนี้เป็นสินค้างานช็อปนะคะ เวลาสะพายแล้วก็ประมาณนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ตัวกระเป๋าของเขาด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนะ สามารถใส่บัตรได้นะคะ ส่วนด้านในเขาก็จะเป็นช่องหนังแบบนี้นะคะ เรียบๆไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวนุ่นเอาโทรศัพท์ใส่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง iPhone น่าจะหกพัทนะคะ ขนาดเขาก็ประมาณยาวประมาณสิบหกนิ้วนะ เอ้ยสิบหกเซนนะคะ ก็ใส่ได้ เดี๋ยวจะปิด นี่นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ปิดได้ นี่นะคะ ก็ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนขนาดกระเป๋า เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความสูงของเขานะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ โดยประมาณนะเจ็ดนิ้ว แล้วก็ ความกว้างเขาตรงนี้ประมาณสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนความหนาของเขาตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนิดๆนะคะ ส่วนตัวอะไหล่สายโซ่เขาตัวนี้ก็จะเป็นสีดำลมควันนะ สายสายโซ่ตัวนี้ปรับระดับไม่ได้นะคะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ